สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจตรีศรีไทยบรรณศรีนะครับ ปัจจุบันผมก็ได้มีเพจของทีมบริการนะครับ ก็ปฏิบัติหน้าที่ก็สามารถที่จะ เรียกหาหรือว่าติดต่อยินดีรับใช้นะครับ วันนี้ก็ในระยะเวลาที่ว่าผมว่างก็ จะทำเป็นลักษณะเครื่องชงต่างๆนะครับ ผมก็จะให้ความรู้วันนี้ จะเป็นลักษณะของนมเย็น แต่ผมจะใช้นม โฟโมสแล้วก็น้ำแดงแล้วก็ผสมกัน ก็ใส่นมประมาณนี้ ก็เรียกว่าปกติก็จะใช้นมหมี แต่วันนี้ผมก็จะใช้โฟโมสเพื่อดัดแปลง ไม่มีถูกไม่มีผิดใครจะทำสูตรยังไงก็ได้นะครับ บางทีเราไปศึกษาจาก YouTube ถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติจริง เราก็ไม่สามารถที่จะทำได้ ก็ให้กำลังใจกับ น้องๆหรือว่าพี่ๆที่ตกงานนะครับ ถ้าใครที่คิดจะมีรายได้เสริมจะขายน้ำขายอะไรต่างๆ เราก็คำนวณ ต้นทุนให้ดีว่ามันจะควรจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็สามารถที่จะหาได้เมนูหลักๆพื้นฐานตัวนี้นะครับ ก็น้ำแดง หลักๆของน้ำแดงเราต้องมีแก้วแบบนี้หรือว่าแบบไหนก็ได้ ให้น้ำแดงอยู่ในลักษณะ ถึงข้อนี้นะครับ มันมี2ข้อ ตรงนี้ก็ให้ได้ครึ่งข้อครึ่งข้อแล้วเราก็ใส่นมเพื่อให้ได้1ข้อนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำเลยนะครับ ใส่นมวันนี้ผมใช้ 40 ml นะครับ มันจะพอดีมิลลิลิตรนะครับ ml แปลว่ามิลลิลิตร ทีนี้ก็คนๆนิดนึง ก็จะอยู่เต็ม ข้อที่1พอดีนะครับ แล้วต่อไปผมก็จะใช้นมโฟโมสเติมเข้าไปให้ได้ถึงข้อที่2ปกติเราก็สามารถที่จะใช้นมหมีอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็คน น้ำแดง แล้วก็นมข้น แล้วก็นมโฟโมส ผมใช้เครื่องมือนะครับ ผมใช้เครื่องมือปั่น ความละเอียด การผสมผสานมันจะดีกว่านะครับ เปิดแรงไม่ได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้เมนูพื้นฐานนะครับ ปกติเวลาน้องๆเราไปกินอะไรต่างๆ ข้างทางนะครับ ก็บางทีมันหวานเกินไป ก็คำนวณสูตรง่ายๆ ก็ให้ครึ่งอย่างละครึ่งข้อ แล้วพอเติมนมเติมน้ำหรือว่าใช้น้ำร้อนหรือว่า โซดาอะไรต่างๆ ก็ให้มันเข้าไปถึงข้อที่2 มันจะพอดีรสชาติพอดีนะครับ อันนี้น้ำแข็งผมเตรียมมาแล้ว อันนี้น้ำแข็งผมทำเองซื้อบล็อกมา เติมเข้าไปเลยนะครับ โอเค อันนี้ผมคำนวณก็มันจะเป็นแก้ว 22 ออนซ์ปกติเราจะต้องใช้น้ำแข็งหลอดเล็ก อันนี้ผมใช้น้ำแข็งเอง รสชาติก็จะพอดีนะครับ เดี๋ยวผมลองชิมก่อน ซื้อที่นี่ชิมง่ายถ่ายคล่องครับ คติสโลแกนร้านผม พอดีครับ พอดีกับปริมาณที่เราคำนวณ ถ้าหากไม่อยากให้หวานเกินไปก็ลดน้ำแดงหรือว่าลดนมไปตามสัดส่วน ปกติ เวลาเขาต้องการว่าให้ได้สัดส่วน 10 20 30% เราก็มาดูมาตรฐานของเรา สมมติมาตรฐานของเรามัน 40 นม 40 ml เพราะฉะนั้นเมื่อลดมาตรฐานเหลือ 10 เราก็ต้องลดลงมา จากมาตรที่40 ml เราก็ลดลงมาเหลือ 10 20 30 ml อย่างนั้นนะครับ เวลาคิดเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่เป็นเกร็ดข้อมูลเล็กๆ ก็ขอบคุณครับสำหรับเมนูนี้ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ